สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะยืนอยู่ที่บันไดทางขึ้นห้องทำงานชั้น 4 ค่ะ ก็คือมาเปิดคลิปตรงเนี้ย เพราะว่าจะมาโชว์นี่เลยค่ะ ของใหม่ก็คือไฟ LED ที่บันไดเห็นไหมราวบันไดเพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะ ก็แต่ว่าวันนี้ไม่ได้รีวิวอันนี้ จะมาชี้เป้าของต่างๆในโซนห้องทำงาน นี้เป็นหน้าห้องทำงานเดี๋ยวบอกอันนี้ก่อนเลยก็คือกระถางนะคะ กระถางเนี้ยเป็นของ MS Natural แล้วส่วนต้นไม้เนี่ยเป็นของ Living Style นะคะต้นไม้เท่าไหร่นะคะ
9,500
9,500 ซึ่งเราคิดว่าราคาสูงเหมือนกันนะ แต่ว่าก็ต้นโตอ่ะ กระถางเนี่ยสูงเหมือนกันนะ ใบโตเลยใบละ 8,500 อันนี้เป็นรุ่น lava stone ก็คือเหมือนกับเขาทำเลียนแบบเป็นหินลาวาอะไรเงี้ยเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวบอกอันนี้ด้วย ประตูอลูมิเนียมนะคะ ประตูเนี่ยเป็นอลูมิเนียม แล้วก็กระจกตรงนี้สำหรับทางเข้าห้องเนี้ย 53,000 ก็คือว่าอันนี้มันเป็นอลูมิเนียมแบบพ่นทราย
ใช้สีพ่นทรายแล้วสเปคเขาจะหนากว่าท้องตลาดทั่วไปอันนี้จะเป็นของแม่น้ำ
ใช่ ของแม่น้ำอ๋อยี่ห้อ
ของแม่น้ำ <laughs> ยี่ห้อแม่น้ำ
ด้วยอยู่ดิน
ก็คือเนื้ออลูมิเนียมมันจะหนากว่าบ้านทั่วไป ป้าจำสเปคไม่ได้ปกติมันสมมติหนา
มันจะมีกี่มิลกี่มิลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
1.2 อันนี้มัน 2.0 1.8 หรืออะไรจำไม่ได้ละ
แล้วกระจกบ้านเราอ่ะจะเป็นกระจกแบบ
temper
temper ก็คือว่าถ้าชนใครพุ่งไปชนปุ๊บมันจะไม่เป็นปากฉลามบาด มันจะเป็นเม็ดเม็ดแตกเป็นเม็ด
แล้วก็มันจะหนาหน่อยประมาณ8มิลถึง10มิลแล้วแต่บาน
เข้ามาเดี๋ยวเราจะพาเดินไปโซนนี้ก่อน โซน pantry นะคะตืดตืดตืดเดินมาตืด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 
เขาไม่เรียกว่าโซนแผนที่นะครับเขาเรียกว่าโซนประชุมค่ะ
โซนประชุมเหรอขอโทษอ่ะโซน meeting โซน meeting เองเนี่ยมาถึงเจอโต๊ะก่อนเลย เอาโต๊ะก่อนเลยไหมไม้ Indian laurel เดี๋ยวโชว์นิดนึง ไม้ Indian laurel ก็คือว่าดูดีมันจะเป็นแบบว่ามีความเป็นธรรมชาติ มีเนี่ยร่องรอยริ้วรอยของไม้ของตาไม้อะไรอย่างเงี้ย ด้านแล้วด้านข้างจะเป็นหยิกหยิกหยิกตามต้นเป็นลำต้นมันเลยใส่มานะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยของ About Home ค่ะ ราคา 69,500เฉพาะโต๊ะโต๊ะกับขาขาก็เป็นนี่ค่ะเป็นไม้
เฉพาะโต๊ะนะ ฮะโต๊ะกับขา
เฉพาะไอ้นี่กับไอ้นี่อ่ะ <laughs> ก็คือทั้งโต๊ะอ่ะ 69,500 เสร็จแล้วมันก็จะมี bench ซึ่งเป็นมานั่งเนี่ยเท่าชุดกับมันเป็นไม้อันเดียวกันนะคะ ซึ่งตัว bench เนี่ยจะราคาอยู่ที่ 25,000 25,000 ก็คือแบบไม้เดียวกันเลยเห็นไหมเพียงแต่ว่ามันจะมีความเรียบกว่า มันจะได้นั่งสะดวกหน่อย ส่วนอีกด้านเราไม่ได้เลือกเป็น bench เราเลือกเป็นเก้าอี้ ซึ่งเก้าอี้เนี้ยก็จะเป็นของ About Home เหมือนกัน จะเป็นหนังนะ อันเนี้ยตัวละ 9,400 ตัวละนะ
มันเป็นหนังแท้ราคาสูงหน่อย
เป็นหนังแท้ใช่โคมไฟอันเนี้ย ซื้อมาจากจตุจักรมันเป็นอะไรนะลืมละเป็นวัสดุธรรมชาติอะสักอย่าง
เฮ้ยปั๊มเห็นดำๆนี่คือมันเป็นเชื้อราหรือมันเป็นแต่ต้น
เฮ้ยตอนแรกมันไม่มี นี่เลยจริงๆจริงเนี่ยเราก็เพิ่งเห็นเดี๋ยวนี้เองเพราะว่าเราไม่เคยเงยหน้าขึ้นไปดูแล้วตอนเราจำได้ตอนมันต้องเป็นอย่างนั้นสิมันต้องไม่มีดำๆมันเป็นลาหรือเปล่าเพราะว่าเราอะซื้อเขามานานแล้วก็เอาใส่ถุงไว้คือติดไปแล้วแล้วก็ผูกถุงไว้ใช่ป่ะ เอ๊ะ ไม่แน่ใจอะแต่มันเหมือนเป็นสีเขาเหรอ
มันแต่มันก็กระจายไปทั่วๆนะแคมุน
โอ้ไม่แน่ใจว่าเป็นสีเขาหรือว่ามันเป็นเหมือนเป็นลาเลยป๊าป๊า
จริงเหรอ
ใช่ เอาเป็นตอนนั้นไง เนี่ยคู่ละ 10,000 กับ 500 บาท
ราคาสูงนะ
ใช่ต้นไม้นี่ก็เป็น living style ต้นไม้นี่เป็นต้นโอลีฟมะกอกดำซึ่งต้นเนี้ย 25,000 ใช่ไหม
ใช่
เออ 25,000
23,000มั้ง
ฮะ
23,000มั้งครับ
23,000 เออ 23,000 ก็ตัวกระถางเนี่ยเป็นกระถาง MS ราคาไม่ได้หามา
3,000
3,000 โดยประมาณนะคะถังขยะอันนี้แลกซื้อมาใช่ไหม
ใช่
หรืออะไร
ประมาณ1,000 นะ
จำไม่ได้ละไปซื้อของที่ไอ้นี่ไงที่บุญถาวรแล้วก็มีให้แลกซื้อก็เลยแลกซื้อมาตรงนี้เนี่ยเป็นเดี๋ยวมันจะเป็นตู้ปลาซึ่ง ปลาไปสั่งแล้วแต่ว่ายังไม่มาก็รอเขาทำอยู่อัน built-in เนี่ย ก็คือมันจะเป็นไม้หมดเลยนะ
เปิดให้ดูก่อนงาน built-in เนี่ยก็คือยาวตลอดทั้งแนวเนี่ยนะก็จะมีตู้ต่างๆแล้วก็ตู้ปลา วัสดุก็จะใช้แผ่นเขาเรียกเอ็มเขียววัสดุกันน้ำ
กันน้ำได้
แล้วเราออกแบบเองให้มันเป็นอุปกรณ์สำหรับวางอุปกรณ์ตู้ปลาทั้งหมด
ตู้ปลาโดยเฉพาะก็คือตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันก็เปิดมาแล้วก็เป็นชั้นโล่งๆเอาวางไว้พวกวางถังกองวางนู่นวางนี่นะก็คือ built-in ตรงนี้เลื่อยมาจนถึงตรงนี้เลยทั้งหมด
ใช่
150,000
แพงไหม
แพงไหมไม่รู้เลยอ่ะไม่รู้ละ <laughs> ตู้เย็นเนี่ยซื้อตัวโชว์เป็นตู้เย็นยี่ห้อฮิตาชิ side by side ฮิตาชิป่ะ
ฮิตาชิ
แล้วก็กดน้ำแข็งได้กดน้ำเย็นตรงนี้ได้นะคะ side by side ก็แปลว่ามีสองข้างแบบนี้อย่างนี้อันนี้เป็นช่องแข็ง ราคา 26,500 อันนี้คือเป็นตัวโชว์มันเลยถูก
ถูกมากเนาะ
ใช่ถูกมากเลยเมื่อก่อนนะถ้า side by side เป็นแสนนะสมัยแม่แบบเพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆอ่ะ
โอ้แสนเนี่ยมันต้องแบบ 20 ปีที่แล้วเรา
20 ปีที่แล้วใช่เป็นไมโครเวฟนะที่เห็นฝังอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าแบบฝังใช่ไหมแบบฝัง
แบบ built-in
แบบ built-in อันนี้ 17,300 คือไอ้ built-in เนี่ยมันแพงคือถ้าเราซื้อเป็นแบบไอ้ตัวเอามาตั้งอย่างเงี้ยมันจะถูกกว่าพอ built-in ปุ๊บมันจะแพงซึ่ง
1,000
built-in เนี่ยรุ่นอันเนี้ยคือถูกแล้วคือเราก็พยายามหาที่โกเรนเย่
ยี่ห้ออะไรฮะ เป็นยี่ห้อที่บุญถาวรเขานำเข้ามา
ซิงค์ล้างจานอันนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่ารุ่น under top ก็แปลว่ามันไม่ได้เกาะขึ้นมาเอาหินมาเลยเข้ามาแล้วมีข้างล่างไอ้อย่างเงี้ยอันเนี้ย 6,300 ส่วนก๊อกเนี้ยแถม
วันนี้ยังอันนี้เป็นก๊อกน้ำดื่มนะเผื่อคนงงแต่ว่าน้ำดื่มเนี่ยประเมินค่าไม่ได้เพราะเราต่อเป็นระบบใหญ่มา
อ่ะก๊อกน้ำดื่มใช่ มันทำเป็นระบบรวมไงก็เลยไม่รู้จะคิดยังไงเวลาจะเป็นน้ำประปาอันนี้ส่วนอันนี้คือเปิดแล้วใส่ขวดกินได้เลยห้องน้ำนะคะห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องน้ำที่แม่ชื่นชอบมากห้องเนี้ยห้องมันไม่ได้ใหญ่นะแต่ว่ามันแบบชอบสีกระเบื้องชอบที่มีสกายไลท์ถ้ากลางวันเข้ามาเนี่ยร้อนเปี้ยงเลยแดดเปี้ยงนี่เข้าหัวเลยแล้วก็เห็นท้องฟ้าสีฟ้าเห็นเมฆด้วยอ่ะห้องน้ำเนี่ยเริ่มที่อ่างอันนี้มันจะไม่ใช่เซรามิกเขาเรียกเป็นอะไรป้าแบบเนี้ย
เป็นพวกไฟเบอร์จำไม่ได้
ยี่ห้อโมเก้นนะ ซื้อที่บุญถาวรอยู่ที่ราคา 15,400 ค่ะ
ที่15,000มันแพงเห็นไหมเพราะมันแถมตู้มาด้วย
เออใช่อันนี้เสลอมากเลยตอนซื้อใช่ป่ะ
ไม่เราไม่เสลอนะคนขายเสลอ
คนขายเขาบอกว่าไม่มีเฉพาะอ่างคือเราอะ
เราก็ว่ามันแพงอยู่นะตอนนั้นนะ
ใช่คือตอนโชว์อ่ะเขาจะมีตู้ของโมเก้นเป็นคล้ายๆแบบเนี้ยแต่ว่าเท่านี้ มาด้วยติดโชว์ด้วยกันเราก็บอกว่าเราไม่เอาแต่ว่าเราอยากได้อ่างเฉพาะอ่างแบบนี้เขาก็คีย์รหัสให้ราคานี้แล้วหูมันแพงเหมือนกันแต่ว่าเราชอบทรงชอบอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าตอนมาส่งมีตู้ <laughs> แล้วเอาตู้ไปไหนอ่ะ
ตู้ยังไม่ได้ใช้อยู่ห้องเก็บของอยู่เลย
ขายต่อนะใครต้องการซื้อต่อได้
มันแพงมากเลย
ส่วนก๊อกอ่างล้างมือเนี่ยคะหาราคาไม่เจออะว่าเราซื้อได้เท่าไหร่แต่ราคาในเว็บมันอยู่ที่ 14,000 แต่เราอะจะได้ลดราคาไงมันแพงโลก้ามันเป็นรุ่นสั่งทำพิเศษสีพิเศษ
เหรออันเนี้ยเป็นขวดสำหรับใส่พวกปั๊มฟองคิเรอิขวดตัวเนี้ยซื้อจากไดโซะ60 บาท
อันนี้ได้สดเหรอ
ใช่
ห้องนี้นะคะก็กระจกไม่รู้เท่าไหร่อ่ะป้าจดมาป่ะกระจกอันใหญ่มากเลย
กระจกนี้ไม่ได้จดก็น่าจะประมาณ สัก10,000ได้
โอเคแล้วก็มาโถส้วมนะคะโถส้วมอันเนี้ยมันจะดีมากเลยที่อันที่รุ่นที่ป้าชอบนั่นแหละเหมือนห้องนอน
ตัวเดียวกับห้องนอน
เหมือนห้องนอนเลยอันนี้ American Standard นะคะโถส้วมอยู่ที่ 15,900 แล้วก็ มันก็จะมีเมื่อกี้พูดถึงก๊อกใช่ไหมมันก็จะมีที่ใส่ทิชชู่เนี่ยเห็นไหมสีเดียวกันเลยแล้วก็ที่แขวนผ้าเช็ดมือเห็นไหมมันจะเป็นวัสดุสีเดียวกับก๊อกแล้วก็จะมีที่แขวนอันนี้ซึ่งแม่บอกว่าไม่ต้องติด ติดทำไมแต่ป๊าบอกป๊าต้องใช้ใช่ไหมเอาไว้แขวนกางเกงอะไรอย่างนี้ก็คือราคานะคะไม่ใช่ถูกนะที่ใส่ทิชชู่ 2,800 ที่แขวนผ้า 2,500 ไอ้นี่960คือรุ่นนี้มันเป็นรุ่นแพงเพราะว่าสีมันเป็นสีพิเศษไงนะ
เออแพงเนาะ
แพงนะแพงที่พื้นเนี่ยไม่ได้เป็นไม้นะมันจะเป็นลายเหมือนไม้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันเป็นกระเบื้องค่ะเป็นกระเบื้องลายไม้ อันนี้ก็ของคอตโตอิตาเลียนะคะแล้วก็ กำแพงทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าเป็นคอตโต้อิตาเลียเหมือนกัน อันนี้มันเรียกว่า balsa chalk นะคะ ทั้งกำแพงและพื้นอะราคาเท่ากันคือ 1,600 บาทต่อตารางเมตรค่ะ พื้นหลักของห้องนี้จะเป็นกระเบื้องอันนี้ ซึ่งเป็นคอตโต้อิตาเลียเหมือนกันไซส์เขาเรียกว่าไซส์เท่าไหร่80 80หรอป่ะ
ใช่
ซึ่งป้าโจทย์ป้าคืออยากได้สีขาว สีออกขาวๆแต่ว่าไม่ขาวมากแล้วก็ต้องมีความเป็นหินลายธรรมชาติคอตโต้อิตาเลียชื่อว่ารุ่น Floortex ราคาเนี่ย 1,600 บาทต่อตารางเมตรเหมือนกันโซนนี้ก็จะมีต้นไม้อันนี้ค่ะ ต้นไม้อันเนี้ยเป็นต้นไม้ปลอมนะ ไม่ใช่จริงนะ ของ Living Style ก็คือว่าต้นเนี้ย 30,000 บาทนะคะ รวมจัดอะไรเสร็จเรียบร้อยเลย แต่กระถางเราซื้อมาเอง กระถางเท่าไหร่นะ
ประมาณ5,000
โอเค ทีวีเนี่ยเป็นทีวีซัมซุง65 นิ้ว ซื้อตอนโปรบอลโลกแล้วลดราคาพิเศษราคา 19,000 ช็อกมากเลยอ่ะแบบมันเหมือนกับว่าไม่แพงใช่ไหม
แม่เป็นรุ่นต่ำสุดนะเป็นรุ่นโอเคเลยดีเลย
รุ่นโอเคเลยแบบเพราะว่า
19,000
อันเนี้ยเสียงเสริงอะไรก็ใช้ได้แม่ดูแล้วแบบเฮ้ยใหญ่ดีชัดถูกเฟอร์ตรงนี้จะเป็นของ About Home ทั้งหมดนะคะ ก็เริ่มที่นี่ คือมันจะเป็นเห็นไหมมันเป็นซีรีส์เดียวกับโต๊ะประชุมอันนั้น คือหน้าบานเนี่ยเป็นไม้ Indian laurel ที่มันแบบแตกๆ และไอ้ตรงแตกของมันเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกเฉยๆ มันเป็นที่เปิดเนี่ยมันเป็นเอาไว้เสาะร่องไว้ทำเป็นที่เปิดอย่างนี้นะคะ 46,500 46,500 บาทนะคะ
ราคาสูงกันนะ
ราคาสูงเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นงานฝีมือนะ ไม้เมยก็แพง ส่วนอันนี้นะคะก็เป็น About Home เหมือนกันโต๊ะกลางเนี่ยอยู่ที่ 18,900 นะคะ แล้วก็โซฟาอันนี้ก็เป็นของ About Home แถมหมอนให้ 5 ใบ อันนี้อยู่ที่ 55,000
โอ้โห ไม่โซฟาราคามันใกล้เคียงกับตู้ทีวีเลยครับ
ดูเหมือนมันน่าจะแพงกว่าใช่ไหม
อืม
นั่นน่ะสิ
โซฟาแถมหมอนด้วยนะ
แถมหมอนด้วย แล้วโซฟาน่ะเนี่ยนั่งดีดีชอบมาก แล้วไม้ก็จะเป็นซีรีส์เดียวกันเห็นปะ
อืม
ไม้แบบ Indian laurel เหมือนกันใช่ไหมโต๊ะเนี้ยเอาให้ดู เป็นของชนิน ราคา 8,300 ก็คือตอนนั้นเหมือนมันเซลล์นะ ก็เลยเอามา แต่ว่าที่บอกเคยพูดไปหลายทีแล้วว่าไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ พรมอันเนี้ยเนี่ย ซื้อจากที่ร้านชื่อจู จูอะไร ขอโทษอาจจะออกเสียงไม่ออก มันเป็นภาษาอะไรไม่รู้อะที่ว่ามันเป็นร้านที่ขายของตกแต่งที่อยู่ในบุญถาวรเนี่ยจูสป่ะ ซึ่งอันเนี้ยจะราคา 2,500 ซึ่งเห็นไหมว่ามันด่างตรงนี้ หมามันฉี่ แล้วตรงนี้นะคะจะมีอลูมิเนียมรอบเลย รอบเลยก็คือทั้งกระจกประตูเป็นตัวยูอย่างนี้
เป็นตัวยูนะ
แล้วก็ด้านโน้นจะเป็นบานฟิก อันเนี้ย130,000ทั้งหมดก็คือเป็นอลูมิเนียมเกรดเดียวกับที่บอกว่าตรงประตูทางเข้า จะเป็นพ่นทรายใช่ไหม ต่อมาพอเข้ามาก็อันนี้จะเป็นประตูที่เป็นประตูบานสวิงและ บานกระดึบ <laughs> บานกระดึบแบบนี้เดี๋ยวคนงงว่าบานกระดึบคืออะไรอย่างนี้นะคะเขาเรียกบานเฟียมใช่ไหม อันนี้อยู่ที่ 85,000 ชุดนี้นะคะชุดนี้
ก็เป็นไม้สักแล้วก็กระจก temper
พื้นเนี่ยเป็นของ O2E 1,900 บาทต่อตารางเมตรห้องทั้งห้องนี้ก็ประมาณ 80,000 อ่ะประมาณ 80,000 บาทนะคะที่นั่ง bay window ก็คือว่า มันเป็น นั่งแล้วก็มองวิวอ่ะเราก็ไปทำเบาะมาอันนี้คือช่างแหลมเขาทำเป็นแท่นไม้ไว้เฉยๆใช่ไหมเราก็ไปสั่งเบาะและหมอนซึ่งอันนี้ไปสั่งที่จตุจักร JJ Mall ชื่อร้านว่าภูซานินะคะก็คือราคาอยู่ที่ 11,500 ก็คือแม่แยกให้ก็คือเป็นเบาะประมาณ 6,000 บาท ที่เหลือเป็นหมอน
บอกรวมปอกเหรอฮะ
ใช่เบาะรวมปลอก 6,000 หมอนก็อีกประมาณ
เฮ้ยไม่บอกถูกอ่ะ
6,000 อะไรเงี้ย 5,500 อะไรเงี้ยต่อมาเป็นงานตู้โชว์นะคะอันนี้เป็นงานช่างแหลมงานของช่างวิทย์
เขาเรียกว่าตู้หนังสือนะแคมูลไม่ใช่ตู้โชว์นะ
ฮะ ก็มันเคยจะเป็นตู้หนังสือแต่ปัจจุบันมันเป็นตู้โชว์ไปแล้วโอ้ยนี่เขาเปิดอย่างนี้ <laughs> เปิดผิดอ่ะอย่างนี้นะคะรวมกระจกบานประตูที่มันปิดด้วยแล้วก็ชั้นโชว์ข้างในทั้งหมดเนี่ยลิ้นชักทั้งหมดเนี่ย 150,000 โดยประมาณนะโดยประมาณบางทีมันแบบว่าคิดออกมาเป๊ะยากเพราะว่าเหมารวมบ้างมีอุปกรณ์บางอย่าง ซื้อเพิ่มซื้อต่างหากอะไรบ้างอ่ะก็เลยอาจตีคร่าวๆฝั่งนี้ก็น่าจะเท่ากันอ่ะปั๊มประมาณการให้เท่ากันคือ 150,000 ก็คือมันจะเป็นที่เห็นตลอดแนวที่เป็นไม้สอร่องเนี่ยนะแล้วก็ข้างในจะเป็นตู้
แต่นี่มันตู้ยาวเนี่ยยาว7 เมตร6 เมตรอ่ะ
แบบตู้หมดเลยนะตู้หมดเลยตู้หมดเลย อันนี้ยางอินเดีย 2,500 บาทจากร้านลามิทรีนะคะส่วนกระถางก็ MS Natural ราคาอยู่ที่ 1,600 บาทนะคะ นั้นต้นไม้ฝั่งป้าใช่ไหมต้นไม้ฝั่งแม่อันนี้กระถางจะใหญ่กว่าเยอะเลยกระถางเนี้ย 4,200 เพราะกระถางมันใหญ่ ส่วนต้นไม้อันนี้ใหญ่กว่ายางอินเดียตั้งเยอะแต่เท่ากัน 2,500 เท่ากันนะคะ
ร้านอะไรคะ
ร้านลามิทรีเหมือนกันโต๊ะทำงานเนี่ยก็จะ เป็นหินเพชรเกร ซื้อจากร้านชาดารักนะคะชาดารักซึ่งอันเนี้ยราคาท็อปตัวหินเนี่ยไม่เท่าไหร่ที่แพงคือค่าติดตั้งเมื่อกี้ไม่คุยได้ดูราคาแล้วก็ตกใจค่าแรงติดตั้งนะ 25,000
ต่อตัว
ต่อตัว
คูณ2ก็50,000
ใช่ส่วนหินเนี่ยชิ้นละ10,000
ค่าติดตั้งแพงกว่าค่าหินอีก
ใช่
โอ้ no
แพงกว่ามากเลยอ่ะน่าตกใจมากแต่ว่าแล้วก็จะมีไอ้พวกที่เป็นข้างล่างเนี่ยก็คือเป็นของช่างแหลมคือช่างแหลมเราจะทำเฟอร์เอาไว้
ก็คือตัวโครงแล้วตัวลิ้นชักหน้าบานต่างๆนี่เป็นงานช่างแหลม
โครง ใช่เพื่อ เป็นงานช่างแหลมแล้วก็เอาหินมาแปะแค่นั้นเองไอ้พวกโครงอะไรพวกเนี้ยนะโต๊ะทำงานเนี่ยนะจะอยู่ที่ 79,000 ก็จะรวมไอ้นี้ด้วยใช่ไหม
ยาวเลยนะยาวตลอดเลยนะ
ใช่รวมไอ้นี้ด้วยใช่ไหมรวมนี่ด้วย
ใช่ตู้กลาง
ตู้กลางด้วยเก้าอี้เนี่ยเป็นของยี่ห้อเอาเลยลืมชื่อ IMG เราไปเจอร้านเนี้ยใน บ้านและสวนแฟร์แล้วเราก็ไปลองนั่งแล้วเราชอบมากเฮ้ยนี่โต๊ะทำงานมันนุ่มได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เก้าอี้
เก้าอี้แล้วมันดีมากมันก็นอนได้แล้วแม่ก็หลับประจำเลยป่าด้วย
มันก็ไม่เชิงว่าดีนะ
ด
มันทำให้ไม่ได้นั่งทำงานนะครับ
ี อ๋อไม่ดีตรงที่ว่าทำนั่งทีไรหลับทุกที
ได้ นั่งแล้วหลับ
ก็คืออันเนี้ย40,000จริงๆแล้วรุ่นเนี้ยมันจะไม่ต้อง 40,000 ก็ได้มันจะถูกกว่านี้ก็ได้แล้วแต่หนังแต่ป๊าเขาชอบหนังนี้เขาเรียกว่าหนังลีเนีย
หนังดินเหนียมจะนุ่มลื่น
ใช่เพราะว่าแม่ไปลองนั่งที่งานแล้วที่ร้านเขาอะไม่ต้องหนังลีเนียก็นั่งดีมากเพราะตัวโชว์มันไม่ใช่หนังลีเนียแล้วไปถูกใจแล้วป๊าก็เปลี่ยนเป็นหนังนี้ยิ่งนั่งสบายหนักเลยเข้าไปตอนนี้คือหลับไปเลยแล้วก็จะมีที่วางเท้าด้วยเข้าเสร็จกัน ตอนแรกไปซื้ออันนี้ก่อนแล้วก็ไปไปมามาป๊าบอกว่าเอาอันนี้ด้วยพอมีอันนี้นะยิ่งแล้วใหญ่เลยเพราะว่ามันก็นั่งเอนไปมันก็สบายแล้วนะแล้วก็อย่างนี้ใช่ไหม หลับไปเลย
ที่วางเท้าแยกกันนะ
9,000 อันนี้ 9,000 บาทอันนี้
9,000
40,000 บาท
เป็นหนังลีเนียเหมือนกันใช่ไหม
หนังลีเนียเหมือนกันโคมไฟเราเนี่ยยาวปีดเลยเนี่ยนะอันเนี้ยมันเป็นของ About Home ค่ะราคาอยู่ที่ 13,000 ต่ออัน
ต่อราง อันนี้คูณ2เข้าไป
ใช่ ซึ่งป๋าชอบมากป๋าบอกว่าหาใหญ่เลยว่าจะเอาแบบโคมไฟห้องทำงานที่มันเก๋ๆแล้วพอไปเจอเนี่ยก็เลยแบบชอบมาก
จริงๆก็เรียบๆนะแต่เราต้องการเรียบๆแบบนี้แหละแต่มันหายากเหมือนกัน
ต้องการแบบเนี้ยแล้วเป็นไม้อยากได้เป็นไม้ไง
แล้วตัวไฟก็เป็น LED
แล้วก็จะมีเก้าอี้ตรงนี้ซึ่งเก้าอี้ตัวนี้ก็เป็น About Home อีกแล้วแล้วก็เป็นหนังเห็นไหมนี่ซึ่งอันเนี้ย 9,400 ตัวละตอนแรกตรงเนี้ย plan ว่าจะไปสั่งเก้าอี้ IMG มาอีกคู่หนึ่งมานั่ง
จะให้จิ๋วนั่ง
เผื่อจิ๋วจะมานั่งทำกันบ้านแต่จิ๋วไม่มาจิ๋วไม่อยากร่วมโต๊ะกับแม่ <laughs> เขาก็ไปทำห้องเขาแหละ สะดวกกว่าแบบเข้าของเครื่องใช้อยู่ข้างบนไงลืมโคมไฟอันนี้ค่ะโคมไฟอันนี้ของยี่ห้อชื่อว่าแพมนิชานะคะเป็นเชียงใหม่ลูกเล็กจิ๋วสุดเนี่ย950แล้วก็มีใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยอยู่ฝั่งนู้น970ส่วนอันใหญ่สุดเนี่ย3,800อันนี้เป็นแผ่นที่ เราก็ไปเจอร้านนี้ในงานบ้านและสวนแฟร์อีกแหละเราก็บอกอุ้ยชอบมากเลยน่ารักเพราะว่ามันเป็นแบบแผนที่โลกใช่ไหม แล้วก็ข้างในอ่ะมันเป็นเหมือน magnet อ่ะ 3,500 แล้วมันถ้าใหญ่กว่านี้หน่อยก็ 4,000 กว่าเล็กกว่านี้หน่อยก็มีอะไรเงี้ย magnet เนี่ยอันเนี้ยจะซื้อจากที่ร้านเขาเลยถ้าเห็นเป็นเหมือนคล้ายๆกระดาษแบบเนี้ยจะซื้อแพงเหมือนกันนะเซ็ตละกี่บาทนะ200หรืออะไรไม่รู้มีไม่กี่อันเนี่ยแล้วก็ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยเราจะซื้อมาจากในเว็บก็จะถูกหน่อยเนี่ยแม่ก็ซื้อมาจากเว็บแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะแอร์ก็ไม่รู้จะบอกยังไงอย่างที่เคยพูดไปแล้วว่ามันเป็นแอร์รวมนะก็เลยไม่สามารถบ่งบอกได้ว่าจุดละกี่บาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีระบบ smart home ซึ่งระบบ smart home ก็คือจุดละ 3,000 ก็เคยบอกไปแล้วนะคะถ้าใครดูนะคะก็มีคนบอกว่ามูลค่ามันเยอะอะไรเงี้ยมีคนดูแม่รีวิวแล้วก็เขียนมายืมตังค์ด้วย
ฮะ
เขียนมายืมตังค์ไม่มีแล้วไงคือ เห็นไหมว่าแต่ละอย่างมันก็หลายตังค์รวมๆแล้วเนี่ยตอนนี้ไม่มีตังค์แล้วไม่ต้องยืมไม่ต้องมีใครเขียนมายืมงั้นลากันไปก่อนบ๊ายบาย